Herb Gel Nutrition สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่นำสมุนไพรนานาชนิด และสารอาหารที่มากคุณค่าจากธรรมชาติ เข้าสู่ร่างกายด้วยเทคโนโลยีรูปแบบเจล เนื้อเจลประกอบด้วยกัวกัมและแซนเทนกัมจากเส้นใยถั่วและข้าวโพด ที่มีคุณสมบัติช่วยโอบอุ้มน้ำและสารอาหารที่หลากหลาย และมากด้วยความเข้มข้น ช่วยรักษาคุณสมบัติและประสิทธิภาพของสารสำคัญ พร้อมดูดซับเพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมาตรฐานการผลิตระดับสากล จากผู้นำด้านเวชภัณฑ์ยาและอาหารเสริม ระดับแนวหน้าของประเทศไทย เราขอนำเสนอ FUD ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในรูปแบบเจล มากคุณประโยชน์ จากสาหร่ายสีน้ำตาลใต้ท้องทะเลลึก ขุมทรัพย์สารอาหารอันล้ำค่าของชาวหมู่เกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น ที่อุดมไปด้วยฟูคอยแดน ความลับของการมีอายุยืน สู่งานวิจัยทางการแพทย์กว่า 1,700 ฉบับทั่วโลก FUD เป็นสุดยอดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในรูปแบบเจล ที่มีส่วนช่วยปรับสมดุล เพิ่มภูมิต้านทาน ดูแลฟื้นฟูเซลล์เสื่อม ขจัดเซลล์ผิดปกติ และขับสารพิษ เพิ่มภูมิต้านทานและเหมาะกับคนทุกวัย เพิ่มรสชาติด้วย apple cider vinegar หอมสดชื่น รับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว FUD เคล็ดลับจากธรรมชาติสู่การมีชีวิตยืนยาว